สวัสดีครับ นี่พาพี่น้องมาอยู่ ตรงหมู่บ้านผาฮี้นะครับ เป็นดอยผาฮี้นะครับพี่น้อง นี่พามาเบิ่งบรรยากาศ เป็นจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะครับ ของ จังหวัดเชียงรายนะครับ เดี๋ยวผมพาชมวิว รอบๆ อันนี้ก็เป็นจุดชมวิวครับ ของดอยผาฮี้นะครับ ก็ขึ้นชื่อเรื่องกาแฟนะครับ กาแฟที่ชาวบ้านเขาปลูกชาวเขาเขาปลูกนี่ก็จะเป็น กาแฟพันธุ์อาราบิก้านะครับ ของแท้ครับผู้ใดมา คอกาแฟก็มาชิมเบิ่งเด้อครับ ด้านล่างนี่ก็จะเป็นหมู่บ้านผาฮี้นะครับ ก็จะมีคาเฟ่มีรีสอร์ท นะครับนี่เป็นวิว ด้านล่าง ให้ดูนะครับ ไปครับเดี๋ยวมันจะพา เดินลงไป หมู่บ้านข้างล่าง เบิ่งนำกันครับพี่น้อง คลิปเรียวๆนะครับพี่น้องผมบ่ได้ตัดต่อผมเอาลงให้ พี่น้องเบิ่งนำกันครับ มื้อนี้อากาศดีมากครับ ตอนนี้เป็นเวลา ประมาณเที่ยงนะครับ ด้านบนเขานี่อากาศยังเย็นดีอยู่เลยครับ นี่เบิ่งบรรยากาศ เขายังมีหมอกมีเมฆนะครับ อากาศเย็น สบายครับพี่น้อง มาถึงเขาก็ ตรงนี้จะเป็นหมองจุดจอดรถนะครับ ด้านล่างลงไปนี่ค่อนข้างที่จะชันนะครับ ต้องใช้ รถ 4 wheel นะครับหรือรถเก๋งลงก็ได้ครับ แต่อาจจะลำบากนิดนึง นี่ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งกาแฟ นี่ครับเป็นเมล็ดกาแฟที่เพิ่น เก็บแล้วมาตาก ครับอันนี้ก็เป็นทางลง หมู่บ้านนะครับ ค่อนข้างที่จะชันครับลงไปหมู่บ้าน แล้วก็จะมีคาเฟ่ด้านล่าง ตรงห้อยมองนี้เป็นจุดชมวิวครับมองที่เขาจอดรถเมื่อกี้นะครับ ช่วงนี้ก็ร้านค้าเริ่มปิด ลงหลายครับ เพราะว่ามันเป็น เขานาที่จะมีฝุ่นมีหยังเยอะนะครับ มีร้านอาหารให้บริการนะครับห้องน้ำตรงนี้โลชิงช้าของเขานี่จะมีปีละครั้งประจำหมู่บ้านเนาะ เขาจะเปิดให้นี่ นะครับ ก็มีของขายนะครับผม เป็นของชนเผ่านะครับ ส่วนมากนี่ก็เป็นชนเผ่าอาคานะครับผม ผมจะบ่โดนลงไปข้างล่างนะครับพี่น้อง ก็มาเบิ่งแค่จุดชมวิวนะครับ ใครสนใจก็มาเที่ยวก็แวะมาเที่ยวผาฮี้ได้นะครับ ก็คือมีกาแฟต้นตำรับ มีรีสอร์ท มีจุดชมวิวต่างๆนะครับ ลองเสิร์ชหาข้อมูลดูครับ อันนี้ผมให้เบิ่งบรรยากาศเฉพาะบริเวณทางเข้าหมู่บ้านเนาะ นี่ครับก็มีโฮมสเตย์เป็นหลังเป็นหลัง ใครชอบบรรยากาศใด คือสามารถกางเต็นท์ได้เนี่ยครับ ด้านล่างมีห้องน้ำให้บริการ นี่เป็นอีกจุดชมวิวหนึ่งครับ ด้านล่างจะเป็นหมู่บ้านนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปมาเช็คอินนะครับ ดูด้านบนสุด ด้านล่าง โอเคครับพี่น้องก็ประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็จะหาสถานที่ท่องเที่ยวมาให้พี่น้องรับชมเรื่อยๆครับของจังหวัดเชียงรายนะครับผม สวัสดีครับ